บทสรุปของการป่วนครั้งนี้ แม้จะมีเสียงถอนตัวและคำขู่คุกคาม แต่การแข่งขันซีเกมส์ที่ไทยก็ยังคงดำเนินต่อไปได้โดยไม่สะทกสะท้าน เพราะจากสถิติที่ผ่านมา ทุกคนทราบดีว่า หากกัมพูชาไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันเอง พวกเขาก็แทบจะไม่ได้เหรียญรางวัลเป็นกอบเป็นกำเช่นเคยอยู่แล้ว การถอนตัวของกัมพูชาจึงอาจมีผลกระทบต่อตารางการแข่งขัน แต่ไม่มีผลต่อความศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จของเกมกีฬาแต่อย่างใดทั้งสิ้น คำถามคือ การนำเรื่องการเมืองและความหวาดระแวงมาข่มขู่ในเวทีนานาชาติเช่นนี้ จะคุ้มค่ากับเกียรติยศที่กัมพูชาเสียไปหรือไม่ ลองถามใจเขมรเองดูละกัน ส่วนทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับการกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ และมาตรการลงโทษของสหพันธ์ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยครับ